ในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตกันนะครับทุกคนใต้พื้นโลกของเราจะมีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกอยู่เสมอ หลายครั้งนะครับส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวทั้งขนาดเล็กมากแบบบางเบาที่เราไม่รู้สึกอะไรเลยจนถึงแผ่นดินไหวขนาดใหญ่มากจนเกิดความเสียหายอย่างหนักรวมไปถึงพื้นที่ชายทะเลที่อาจจะพ่วงคลื่นสึนามิมาอีกด้วยนะครับวันนี้เรามีเทคโนโลยีในการแจ้งเตือนภัยอย่าง Cell Broadcast มาช่วยแจ้งเตือนภัยอย่างแผ่นดินไหวและสึนามิได้อย่างรวดเร็วครับ แต่ถ้าจะให้แจ้งทุกขนาดความรุนแรงเนี่ยมันก็มากเกินไปจนจะรบกวนการใช้ชีวิตของทุกคนใช่ไหมล่ะครับ และหลายคนสงสัยว่าแผ่นดินไหวขนาดไหนระดับใดเราถึงจะแจ้งเตือนผ่าน Cell Broadcast เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยครับปภ.และกรมอุตุนิยมวิทยาได้กำหนดเกณฑ์การแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวของประเทศไทยออกเป็นสามเกณฑ์ด้วยกันครับ เกณฑ์แรกคือแผ่นดินไหวบนบกในกรอบประเทศไทยและภายในระยะ ห้าสิบ กิโลเมตรจากกรอบประเทศไทยจะแจ้งเตือนตั้งแต่ขนาด สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป เกณฑ์ที่สองแผ่นดินไหวบนบกนอกกรอบประเทศไทยแต่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะเริ่มการแจ้งเตือนตั้งแต่ขนาด หกจุดศูนย์ ขึ้นไป เกณฑ์ที่สาม
แผ่นดินไหวในทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จะเริ่มการแจ้งเตือนตั้งแต่ขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป สำหรับกรณีแจ้งเตือนคลื่นสึนามิในชายฝั่งทะเลอันดามันจะเริ่มการแจ้งเตือนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวในทะเลขนาดเกินกว่า เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปและมีความลึกน้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนนิรภัยหมายเลข หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับด้วยความห่วงใยทุกคนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย